เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ต่อพิเศษฮะ วันนี้เราจัดมาให้แล้วนะครับสำหรับของที่ระลึกครับ ส่วนหนึ่งครับ วันนี้รีวิวสั้นๆฮะ นั่นก็คือรีวิวของเจ้าตัวนี้นั่นเองครับ เป็นพวงกุญแจบีบนั่นเองฮะ เตนแตนเป็นรูป character ครับ อ่า มารุยามะอากาเนะนะครับ แล้วก็ไซโตะนิโคครับ มีชื่ออยู่ข้างหน้านะครับ ซึ่งอันนี้จะน่าจะมีทุกตัวละครเลยในรอบนี้นะครับ แต่ว่าเราซื้อมาแค่สองตัวละครเท่านั้นนะครับ ราคาก็นะครับ แพงกว่า photo set เล็กน้อยครับ สองร้อย เยนครับ ก็คือ หนึ่งพันสองร้อย เยนนั่นเองนะครับ ก็ดูไว้เป็นไอเดียครับว่าถ้าวงไอดอลวงต่างๆนี้อยากจะทำอะไรกับคล้ายๆกับอันนี้ก็ลองดูได้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ของที่ระลึกนี้ครับก็ห่อมาอย่างดีฮะ ใส่ซองมาเรียบร้อยครับ อันจริงใส่ซองมาอย่างเงี้ยฮะ ก็เพื่อป้องกันการเสียหายนั่นเองครับผม อ่า แล้วก็มีการใส่แบตเตอรี่เอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งต่างจากแท่งไฟครับที่ต้องชักอะไรออกมาก่อนนะครับ ถึงจะทำงานนั่นเองครับ แต่ก็แถมแถมแบตเตอรี่ไว้ให้นะครับ นี่ก็คือหน้าตาครับ ก็สามารถเล่นได้ทันทีครับ ถึงแม้ว่าเราจะใส่ไว้ในซองไว้อย่างดีก็ตามนะฮะ อย่างเช่น เดี๋ยวเอาของนิโคก่อนดีกว่า ใส่ตัวนิโคฮะ บีบนะฮะ ปุ๊บ อย่างนี้ฮะ
いつもありがと
น่ารักมาก
う。ねえ、もっともっと素敵なアイドルになるから、これからもよろしくね。
น่ารักจังเลยนะครับ ท่าเดินอุตะจังนะฮะ ตึ๊บ อีกรอบหนึ่ง
会いたかった。私もずーっと会いたかったよ。
โอ้โห <laughs> นะครับ ถ้าอยากรู้คำแปลแต่อันฮะ ก็ไปเสิร์ชไว้ใน เว็บของ นารุโมโนะนิจุนิทางการก็ได้ครับ มี เขามีประโยคเอาไว้แล้วครับ น่ารัก
ねえ、実はあなたと話したいことがあったの。とっても大事な話なの。
อืม นะฮะ
お、あのお店行きたい。行きましょう。
อือหือ น่ารักเหลือเกินนะครับ ก็
ここは楽しかった。ねえ、もうちょっとだけ一緒にいない？
อื้อหือ ฟินแน่ๆ นะครับ อัดไว้หลายเสียงมากเลยครับ อืม
ニコニコルンルン。今日はニコルンを独り占めだよ。
อืมน่ารักจริงๆครับประมาณนี้ นี่คือเสียงแรกนะ <laughs> แรนดอมเรื่อยๆนะครับอันนี้มาถึงอีกตัวละครหนึ่งครับ มารุยามะอากาเนะนะครับผม ซึ่งพากย์โดยเอ่อนะครับชิโอซาวะคานาเอะครับคานาเอรุนั่นเองครับผม ก็จะเสียงเป็นแบบนี้ฮะ บีบไว้ฮะ
今日一日で幸福への距離が短くなった気がします。わかりにくいですか？あなたといられて幸せだってことです。
อือหือครับอ่ะอีกเสียงหนึ่งแล้วกัน
どのお店から行きたいですか？一応全店リサーチは済んでいますが。
ฮะ
いつも応援ありがとうございます。今日は私があなたを応援しますね。
อืมฮะอีกรอบหนึ่งก็ได้
このお店も良かったのですが、今度は私の料理食べてみませんか？
อืมนี่ครับ นี่คือเสียงของอ่ามาริยามะอากาเนะครับ ซึ่งพากย์โดยคานาฮิรุครับ เสียงก็ประมาณนี้นะฮะ
入浴剤好きなんです。心も体も落ち着きますから。
ประโยคก็หวานๆมากเลยฮะนะครับ อย่ารู้ไปแปลก็ไปดูกันได้ที่เว็บไซต์ได้นะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครฟังญี่ปุ่นออกอยู่นะครับ มันก็คงจะฟินน่าดูนะครับนะครับประมาณนี้ แล้วก็กุญแจนี้ก็แน่นอนครับว่าเอาไว้ใส่กับกุญแจครับ แล้วก็มีที่ครับ แต่ว่าที่สำคัญครับ ต้องระมัดระวังก็คือกันน้ำไม่ได้นะฮะ น้ำก็ไม่ควรอยู่ตากฝนนะครับผม นี่ก็จะอันลอกได้ครับ แล้วก็อาจจะทำให้วงจรเสียได้เหมือนกันฮะ คิดว่ามันเป็นของเล่นกันนะฮะ
あの、手をつないだらどうなるかという実験をしてもいいですか？
ครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือไม่สามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ครับ ก็ถ้ากับว่าในนี้ก็คือใส่ ใส่ไปแล้วก็ยากครับที่จะเปลี่ยนแบตนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าครับ ก็คือถ้าทำเปลี่ยนแบตเองไม่ได้นี่ก็อันนี้ต้องพึ่งกับร้านช่างหน่อยนะฮะว่าจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ยังไงครับ ก็ถ้าเปลี่ยนแบตเป็นแล้วก็แล้วก็แปะไว้เรียบร้อยแล้วก็ก็ยังสามารถเล่นได้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวคิดว่าในฝั่งญี่ปุ่นก็จะมี unbox มาให้ชมนะฮะเกี่ยวกับวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ครับ แล้วก็จะได้ฟังเสียงอย่างเงี้ยน้องๆนี่ได้ต่อนะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นของเล่นไอเดียที่น่ารักเลยทีเดียวฮะนี่ครับทั้งหมดนี้ครับก็เป็นการรีวิวของครับเกี่ยวกับกุญแจบีบและมีเสียงนั่นเองครับของสองตัวละครครับซาโตริโคกับมายุเรมะอากาเนะครับอยู่ในประเทศไทยแล้วนะครับ ซึ่งตัวละครอื่นๆนั้นในญี่ปุ่นก็มีครบหมดทุกตัวละครครับ แต่เราสั่งมาแค่สองอันนี้เท่านั้นนะครับผมประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมติดตามในตอนหน้าด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ